เฮ้ยเพื่อนนี่นาย teamer จริงเหรอ ใช่แล้วของแท้ ในวิดีโอนี้พี่ก็เจออีกครั้งครับผมสำหรับพวก teamer นั่นเองนะครับผมมาพี่จะเล่าให้ฟังก่อนว่าอันดับแรกพี่เจออะไรนะผมพี่ก็ต่อยอยู่กับน้องตัวขาวคนนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือ 12,000 คิวนะ พี่ก็ต่อยกับคนที่เก่งที่สุดนั่นเองนะครับผมในเซิร์ฟเพราะว่าเขาคิวเยอะสุดนะ หลังจากนั้นนะผมพี่ก็โดนนะผมลาดไปไม่เป็นไรครับผมอันนี้ลาดธรรมดานะหลังจากนั้นเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%หลังจากนั้นน้องคนนี้ก็ตามพี่ติดๆเลยนะผมพ่อหนุ่มเสื้อขาวหน้าตาเหยเกคนนี้โอ้โหโดนแล้วครับผมนี่ไงโดนรวบ หนึ่งครับผมไม่เป็นไรฮะจังหวะนี้M1 1 2 3โดนย่ำกำหม่อม แล้วก็มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งมาปาดพี่โอ้กูแตกอีกแล้ว โอ้โห passive ล่อตีนทำงานอย่างนี้ก็ ulti ไปเลยครับผมอย่าไปหย่องเงินมานี่ไหน ตัวโจทย์เราอยู่นี่ ตัวโจทย์เราอยู่นี่ อะไรอะไร ไม่ต้องร้องก็แตกไปครับผมจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับผมหลังจากนั้นก็มีคนมาจัดการกับพี่ แต่ว่าพี่ก็ไม่ยอมยังไงล่ะนะ มันหุบพี่ก่อนนะ อันนี้พี่โดนเปิดนะดูครับผมจังหวะนี้มาดิต่อยดักครับผมM1 1 2 3รวบ2ต่อยหนึ่งปาดเข้าไปโอ้โหเต็มหน้าครับผมจังหวะนี้แรงนะแรงนะพี่บอกให้เอ้าต่อยขัดได้ครับผมตบ3ยังไง ยังไงครับผมมาดิแน่นะต่อยไม่โดนโดนบล็อกอ่ะเฮือบล็อกคืนนะผมจังหวะนี้โอ้โห ย่ำกระหม่อมลงอะไรโบอะไร อะไรเอ็งเปิดพี่ก่อนนะครับเปิดก่อนแล้วยังไงเปิดก่อนได้ปูดจังหวะนี้
Who are you?
อะไรวะมองหน้า ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้เอาพ่อหนุ่มนี่นี่ไง เพื่อนเขามาครับผมจังหวะนี้พี่เกิด ulti ยัดหน้าไปเลยครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมโอ้โหก็แตกไปอีกหนึ่ง เอาอีกเหรอพ่อหนุ่มนะนี่ไงกูโดนแล้ว มิดครับผมไม่เข้าครับผมตีไม่เข้านี่ไง ยังไงมองหน้าต่อยสองเลยมาดิ เอาไงครับผมเอาไม่โดนเลยว่ะ นี่ไงต่อยไม่โดนเฮ้ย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 แปลกๆนะแปลกๆนะ กูต่อให้สองทำไมมาสาม <laughs> ต่อให้สองทำไมมาสามครับผมไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไอ้น้อง ในที่สุดครับผมเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นครับผมโอ้โหพี่ดุมลุมไปสามครับผมจังหวะนี้ นะมันปาทางขยะมาครับผมโอ้โหรวบสามมาไอ้นี่มันจากไหนพี่ไม่รู้นะอยู่ดีๆมันก็เข้ามาตบต่อนะครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผม นี่ไงโดนงัดหน้าไปหนึ่งตัว ไม่เข้าใจครับผมจังหวะนี้พี่เอ้ยหือเลยครับผมจังหวะนี้ มาสามตัวได้ไงไม่รู้พี่จังหวะนี้ ต้องถอยครับผม พี่รู้สึกว่ามันมาเยอะว่ะสามตัวนี้คือพี่ไม่ไหวจริงๆ <laughs> ตีอ่ะกูกด ulti ยัดหน้าไปเลย มาเด้ แตกหนึ่ง มา มี ulti ครับผมอย่างวันนี้ เอาเลยอะแดดอ้อมหลังโอ้โดนฟันว่ะ ใจเย็นเอามันไปเปลี่ยนตัวมานี่ว่ะ ต่อยหน้าแหกครับผมจังหวะนี้ อู้แต่ว่าไอ้นี่มันมาเอ็มวันต่อพี่ว่ะ สวยละ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ก่อนนะผมจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปน้องเยอะไปฮะ teamer หรือเปล่านี่ โอ้โห ไอ้พวกนี้นี่ รู้แตกเลยครับผมแล้วมันก็ตอบว่าใช่ครับผมของแท้มันบอกโอ้โห มัน teamer ของแท้โอเค ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ขออนุญาต summon ซอมบี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมัวฮะครับผมจังหวะนี้มายังครับผมยังมันยังไม่รู้ชะตากรรมว่าพวกมันจะเจออะไรครับผมจังหวะนี้มาแล้วพี่ก็รอซอมบี้เข้าเซิร์ฟมาครับผม แต่ระหว่างที่รอกูก็โดนอัดอยู่ดีว่ะเฮ้ยมาดิ อะไรฮะอุ้ยมันยิง3ป่ะบอม2ต่อโอ้โห แต่ครับผมจังหวะนี้มายังไม่พอครับผมกระดูกพี่แข็งนะพี่ไม่มีวันออกเซิร์ฟครับฮะใครเป็นคนออกเซิร์ฟก่อนคนนั้นแพ้นะผมจังหวะนี้ เราตั้งหน้าตั้งตารอซอมบี้ครับผมรอซอมบี้พี่เข้าเซิร์ฟก่อนเอาเคาน์เตอร์ไปโง่นี่ไงรวบ3มันเอา atomic มาเยอะเลยว่ะมันกะจะ combo แล้วก็เคาน์เตอร์พี่นั่นเองนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมในเมื่อพี่จับโซนิกไปแล้วไม่มีใครที่จะสามารถรอดพ้นจากเงื้อมือของพี่ได้โอ้แตกอีกแล้วกูโอ้ยเหี้ยโมแต่โม โอ้โหยังไม่มาอีกเลยซอมบี้ เอาเฮ้ยมันโดน ulti มันโดน ulti เพื่อนว่ะเอาเนี่ยไม่เป็นไรครับผมเอมัน1 2 3นี่ wall combo ยัดหน้าไปแตกนี่ มาดิ มาคนเดียวคิดว่าเฟี้ยวหรือไงเอ็มมัน1 2 3ลวก3เอ็มมันต่อครับผม1 2 3งัดขึ้นแล้วก็ปาดาวกระจายยศหน้า แดดต่อเอ้าไม่โดนว่ะเอ้าเคาน์เตอร์มั่วนะ ไม่โดน บล็อกได้ว่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาหลังฟัน1 2 3เนี่ยงัดขึ้นครับผมปาดโชว์ไป1ทีเอ้าแตกนะ ฮะ เก่งแต่รวมอ่ะเก่งแต่เป็นฝูงอ่ะนี่ไงงัดขึ้นครับผมแหลกดอไป สวมหน้าแดดอ้อมหลังครับผมปาด3มาเอ็มมา1 2 3งัดขึ้นปาดแล้วก็โอ้ไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรครับผมตอกส้นยัด skill 2ยัดหน้าเข้าไปปาดต่อครับผมโอ้โหมาเดีย ฮะเก่งแต่ลุมเหรอเก่งแต่ลุมมา1 1 1เข้ามาดิฮะมาไอ้นี่อีกแล้วเหรอเอ้ยมันรวบนี้ว่ะ มาดิรวบคืนกันเหรอวะ โอ้ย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 โอ้โหรวบไม่หมดว่ะเมื่อกี้มันหลุดไป เอาผมเอ็มมันต่อปาด skill 1นะจะไปไหน โอ้โหมันปาดคืนว่ะไม่เป็นไรผมมี ulti ยังวันนี้มาเข้าไปดิฮะไปไหนโอ้โหลีตัวหนีโอ้ มึงลุมไม่พอมึงเล่นกวนตีนอีกว่ะไอ้เหี้ย ลีตัวหนีเหรอมึงลีตัวหนีเหรอ เอาไม่โดนสวยละ โอ้ยใจเย็นน้องใจเย็นๆไม่ได้เหรอฮะ ซอมบี้คุณไม่เข้ามาสักทีวะ ซอมบี้ไปไหนหมดอ้าวไอ้เหี้ยกูมาแล้วมาแล้วไม่ใช่ซอมบี้นะครับผมทีมมันครับผมทีมมันมาแล้ว มันมาเยอะจังวะเฮ้ยน้องฮะ อันนี้ใครเนี่ยซอมบี้หรือเปล่า เอี่ยมี ulti เว้ยนะจะไปไหนตัวโจทย์แตก นี่ ไม่ต้องห่วงครับผมมี ulti แล้วเก่งนะเอี่ย OMG เหรอนะ ปาดเอาใจไปครับผมโอ้โห ไปแล้วผมจังหวะนี้โอ้โหโดนปาดว่ะ ออกมาได้ครับผมรวบออกมาจังวะเนี่ยเอ็มวัน1 2 3ถอยออกครับผม ปาดเอาใจยัดหน้าไปโอ้ไม่โดนว่ะ แน่หน้าต่อไม่โดนอีกอ่ะโห ไหน โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น มันเยอะยังวะ โอ้โหนี่ไอตัวนี้ก็จะเอาไอตัวเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่เหลืองๆเนี่ยม่วงๆ โอ้ โอ้ใจเย็น นี่ต่อส้นยัดไป เนี่ยเอ้าโดนรวบได้ไง สวยละปาเราจะไปไม่โดน มาดิเอ้า สวยละ เยอะจังวะโอ้โหแบบนี้ต้องหนีแล้วว่ะเอ้ยถอยครับผมเขาเรียกว่าถอยตั้งหลักนะไม่ได้หนีมาดิบล็อกต่อยเอ้าบล็อกไม่โดนโอ้โหโดนจับ3ก่อนยังไงครับผมนี่ปาดก่อนต่อส้นยัด skill 2ไปครับผมปาดเราจะปักไปอีก บล็อกรวบ3โดนอีกตัวไม่เป็นไรครับผมนี่ไงปัดทิ้งไปปาดต่อครับผมอยู่นี่มาดิ อุ้ยโดนโอ้โห แตกไปอีกหนึ่งครับผมตัวนี้แล้วมันก็กด ulti มาครับผมไปตัวนี้อะตอมิกซามูไรโอ้โหโดนปาดก่อน รวบ3มาเอ็มวันต่อ1 2 3งัดขึ้นไหมปาดก็แบบไม่โดนโอ้โหงัดขึ้นไม่ทันนะเมื่อกี้ อะไรอะไร ulti เรามีนะแต่ว่าเดี๋ยวรอเลือดเรา low ก่อนนะครับผม โอ้โหโดน skill เขาสวยแล้วไง แอบกูโดนปาด ว้า เชี่ยแตกเลยยังครับผมเอามาอู้แตก กด ulti กด ulti มากดทันว่ะนี่ไง มาดิ อะไรอะไรไม่ต้องเลยมึงอ่ะกระชวกไส้เอาไม่โดนว่ะสวยแล้วสวยแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหโดนย่างกระหม่อมออกมาครับผมปาดหนึ่ง เอาออกเฉยโอ้อะไรครับเนี่ยยังไม่สะใจเลยโอ้ไปกันต่อครับผมจังวันนี้ยังเหลืออีก2ตัวนี่ไอตัวนี้ไงไอตัวนี้ไงจะไปไหน ไม่ต้องร้องโดนมึงต้องโดนนี่ไงเรียบร้อยครับผมโดน skill หนึ่งจับนะจังวันนี้ อะไรอะไร ยังไม่แตกครับผมยังไม่ปาแล้วก็ใจไป เรียบร้อยครับผมมาจะเอาต่อเหรอฮะมาดิ โอ้มันเยอะว่ะมันเหลืออีก2ตัวนะใจเย็นนะไอ้ซอมบี้พี่ไปไหนหมดวะไอ้ซอมบี้กูยังไม่มาอีกเหรอ เมื่อกี้เห็นอยู่นะซอมบี้อ่ะไหนวะเตี่ยโอ้โหโดนบล็อกต่อยว่ะ ออกมาผมแหลกดอออกมาก่อนยังวันนี้มาดิ เอาดิมี ulti นะยังไม่กดได้จังวันนี้เดี๋ยวรอให้แบบเลือด low ๆก่อนนี่ไงออกมาดิครับออกมาดิครับจะไปไหน มึงจะไปไหนตัวนี้มันชอบรีตัวนี้มันชอบรีตัวนี้เอามันก่อนนี่เรียบร้อยเหลือไอ้ดำไอ้ดำมานี่ เคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์ไม่ได้หรอกเนาะ ทะลุเคาน์เตอร์ว่ะ โดน นี่ไม่ต้องมาเฮลมึงจะมาเฮลทำไมวะ ฮะชอบลุมดีนะมึงเรียกร้องความสนใจเหรอฮะ ไม่ต้องห่วงพี่จัดให้เต็มคำอยู่แล้วไอ้น้อง แตกไปอีกหนึ่งโนไอ้ไม่ต้องโนหัวมึงอาจจะโนอ่ะตอนนี้กูจะบอกให้ เดี๋ยวไหนเว้ยกด ulti อ่ะกด ulti แล้วคิดว่าพี่จะกลัวเหรออันนี้มาโซนิกนะเว้ยโซนิก ZEZZER นะเว้ยโอ้ไม่โดนว่ะ สวยละเอาปาดมั่วโอ้โหไม่โดนเอาใครวะนี่ขออนุญาตนะครับผม finisher ไปเลยเอามั่วนะ skill มั่วไม่โดนไม่โดนหรอกน้องเอาโดนแล้วมึงโดนแล้ว ไงโดนซอมบี้กูอุ้มไปแดก <laughs> เป็นยังไง ซอมบี้กูเป็นงานเว้ยนี่ไงเอาไปแล้วผมซอมบี้อุ้มไปแล้วเรียบร้อยแตก ไปกันต่อครับผมมันยังไม่ออกนะ ต้องจัดการให้มันออก map แป๊บผมไอ้พวกนี้ฮะไอ้พวกขี้รุมนี่ทั้งหลายนี่มึง teamer เหรอฮะ teamer มึงต้องเจอซอมบี้ว่ะฮะ teamer เหรอเจอซอมบี้หน่อยเป็นไงสแปมอะไรไม่มีไม่ต้องสแปมครับผมวันนี้เรียบร้อย combo แบบตึงๆเอาโหร้องอีกโอ้ มึงอุตส่าห์ teamer มึงยังจะร้องอีกเนาะฮะบักคำหน่อย นี่ไงงัด ปากดาวกระจายยัดหน้าอ้าวโดนนะ ปากดักครับผมคนนี้ปากดักนะเอาเอื้อ จัดการมันเนื้อนั่นละซอมบี้ ทำดีทำดีเอาไปดิจะไปไหนจะไปไหนแดดเอาหลังตอกส้นยัดเอาไม่โดนว่ะ อะไรโอ้โหโดนเฉยอะไรวะ มาดิแดดอ้อมหลังปาด1 มา 2รวบ3มานี่ดิเฮ้งัดขึ้นครับผมปากดาวกระจายยัดหน้าแล้วก็ปาดปิดงานไปโอ้โห อะไรจะง่ายขนาดนี้ นี่โดนสมหน้าโดนซอมบี้กูแทว สุดท้ายแล้วฝั่งซอมบี้ก็เป็นฝ่ายชนะไปครับผมโดยที่ไอ้พวกนี้มันออกกันหมดแล้วนะ โอ้โห กูนึกว่าจะเก่งกว่านี้โอ้โหอันนี้ยังไม่สะใจเลยนะพี่จะบอกให้ โอเคครับผมนะน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของบิไลด้วยเจอกันใหม่ EP นะ